MEME KOMBAT เหรียญมีมที่เป็นมากกว่าแค่มีม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ เหรียญมีมนั้นก็เป็นเหรียญคริปโตอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีมาให้เราเห็นบ่อยๆนะครับ ซึ่งเหรียญมีมเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาโดยได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องตลกขบขันบนโซเชียลมีเดียนะครับ โดยเหรียญมีมเหรียญแรกที่เกิดขึ้นนะครับและได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกคริปโตในช่วงหนึ่งก็คือ Dogecoin นะครับ โดยเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับที่มีใบหน้าของสุนัขพันธุ์ชิบะนะครับเป็นสัญลักษณ์บนตัวเหรียญด้วย หลายคนก็คงได้เห็นกันมาบ้างแล้วนะครับผม และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับเหรียญมีมที่มีคอนเซปต์ที่เป็นมากกว่าเหรียญมีม ปกติแล้วนะครับเหรียญมีมส่วนใหญ่นั้นก็อาจจะทำมาแค่ขำๆนะครับไม่ได้จริงจังอะไร จุดประสงค์เดิมของ Dogecoin ก็คือการล้อเลียน Bitcoin นะครับ แต่สำหรับ MEME KOMBAT นี้เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของเขานะครับก็คือการทำ stake ได้ในช่วง Pre-sale นะครับ ถ้าเป็นเหรียญมีมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่าง แล้วก็ตัวเว็บนี้นะครับยังมีเกมให้เราได้เข้าไปเล่นเพื่อรับรางวัลได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวเกมของเขานั้นนะครับก็กำลังจะเปิดให้ใช้งานนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงเร็วๆนี้ มาดูกันที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะครับที่ meme kombat dot io นะครับสำหรับเว็บนี้ก็มีการเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เพื่อนๆก็มาที่ขวามือด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกภาษาไทยได้เลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็สามารถมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้ครับ เรามาดูในส่วนของเมนูแรกนะครับ คุณประโยชน์นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเขาก็จะบอกในส่วนของผลตอบแทนที่จะได้รับนะครับ ซึ่งจากที่บอกไปแล้วนะครับว่าเว็บนี้สามารถทำการ stake ได้ตั้งแต่ช่วง Pre-sale เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ตัวเกมของเว็บได้เปิดตัวนะครับ ใครที่ stake ไว้ในช่วง Pre-sale ก็จะได้เปรียบ เพราะว่าหลังจากการเปิดขายแล้วนะครับ ราคาก็อาจจะมีการดีดขึ้นไปได้ ตรงนี้นะครับใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปกดอ่านที่ปุ่ม Learn More ตรงนี้ได้นะครับ เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วในส่วนของตัวเกมที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงต้นปีนะครับ เกมของเขาก็จะเป็นการปั้นมีมนะครับมาสู้กันกับคนอื่นนะครับ หรือว่าเราจะเลือกลงเดิมพันข้างไหนก็ได้ ตรงนี้เราสามารถกดเข้ามาดูได้ที่เมนูนี้ครับ มันทำงานอย่างไรนะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าการ stake ทำงานอย่างไรนะครับ จุดประสงค์ของเหรียญ เอ็ม เค นะครับ นี่ตรงนี้ก็คือเหรียญของทางเว็บไซต์นะครับ MEME KOMBAT นั่นเองนะครับ ไม่ใช่แค่การซื้อและแลกเปลี่ยนนะครับ แต่เพื่อ stake token ของคุณใน MEME KOMBAT และเดิมพันการต่อสู้เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ นอกจากการต่อสู้ปกติของเราแล้วนะครับ เรายังมีการต่อสู้ที่ใหญ่ขึ้นและตื่นเต้นมากขึ้น เพื่อให้ผู้คนได้เข้าร่วมพร้อมรางวัลใหญ่สำหรับผู้ชนะด้วยนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือเราต้องซื้อเหรียญ เอ็ม เค ก่อนนะครับในช่วง Pre-sale สอง นะครับทำการ stake เหรียญโทเค็นนะครับ Meme Kombat Arena สาม นะครับทำการ stake ในการต่อสู้นะครับผมแล้วก็ สี่ ชนะไปพร้อมกับแชมเปี้ยนของคุณนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเว็บก็มีมีมให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด มีมนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ต้องลองติดตามกันต่อไปนะครับ ไปที่เมนูต่อไปนะครับ Tokenomics ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ เขาก็จะบอกเรานะครับว่าขายรอบ Presale นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครึ่งหนึ่งของอุปทานโทเค็นทั้งหมดเนี่ยจะถูกกันไว้สำหรับการขายรอบ Presale นะครับ เหรียญ เอ็ม เค นะครับ ความตั้งใจมีไว้สำหรับทุกคนที่ซื้อ Presale เพื่อร่วมกับ Meme Kombat นะครับผม และ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานโดยรวมนะครับ ถูกสงวนไว้สำหรับการจับคู่กับกลุ่มสภาพคล่องในการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจนะครับ
ในกระดาน
เมนูต่อไปนะครับ รางวัลการ stake สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการต่อสู้นะครับ เราจะได้จัดสรรอุปทานจำนวนมากนะครับ เพื่อสนับสนุนระบบนิเวศนั้น และช่วยรักษาสมดุลนะครับ รางวัลชุมชน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญ เอ็ม เค เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วม และการมีส่วนร่วมของชุมชนผ่านความรักในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ดังนั้นเราจึงได้จัดสรรเหรียญโทเค็นจำนวนหนึ่งนะครับ ไว้เพื่อเป็นรางวัลจากชุมชนนั่นเองนะครับ ไปที่เมนูต่อไปนะครับ แผนงานมาดูแผนงานของทาง Meme Kombat บ้างนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเขาก็บอกเลยนะครับว่าเปิดตัว Presale นะครับในไตรมาสที่ สาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม วัตถุประสงค์นะครับก็คือเริ่มต้นโครงการ Meme Kombat ผ่านการขายโทเค็นรอบ Presale นะครับ ก็มีรายละเอียดดังนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ meme kombat dot io นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลต่างๆนะครับ ทำความเข้าใจกับตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็มีนะครับฤดูกาลที่หนึ่งนะครับ หลังจากเปิดตัวนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฤดูกาลที่สอง ไตรมาสที่สี่ นะครับ ก็คือปีฤดูกาลที่สองนะครับในส่วนตรงนี้ก็ลองเข้ามาอ่านดูได้นะครับ การพัฒนาในอนาคตนะครับ การอัปเกรดอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดเข้ามาดูได้นะครับ เราอาจจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นกับเหรียญ Meme Kombat นะครับ ในอนาคตก็ได้ ซึ่งใน roadmap เขาก็ได้มีเตรียมพัฒนาให้มีเกมใหม่ ๆ หรือฟังก์ชันใหม่ ๆ ให้เราได้ติดตามกันต่อไป มาดูเมนูสุดท้ายนะครับ ทีมงานอ่าอันนี้ก็จะเป็นทีมงานของทางเว็บ Meme Kombat นะครับ นี่ทีมงานของเขาก็จะมีคนนี้นะครับ เป็นหัวหน้าโครงการผู้ก่อตั้งนะครับ แล้วก็นี่ตามนี้เลยนะครับ แต่ละตำแหน่งงานนะครับ ผู้พัฒนาเว็บไซต์ ผู้พัฒนาบล็อกเชน คอนเทนต์และการดำเนินการ แล้วก็นักเทคโนโลยีนะครับ ก็ตามนี้เลย เราสามารถเข้าร่วมชุมชนได้นะครับ มีทั้ง X นะครับ Telegram แล้วก็ Discord นะครับในอนาคตด้วย Coming soon สำหรับคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะซื้อเหรียญในช่วง Pre-sale นะครับก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ครับคำว่าวิธีการซื้อนะครับวิธีการซื้อรอบ Pre-sale นะครับของเหรียญ เอ็ม เค นะครับก็สามารถทำตามขั้นตอนแบบนี้ได้เลยนะครับเขาก็บอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับเราก็ต้องเลือกประเภทการชำระเงินของเรานะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเราเราจะต้องทำการเชื่อมกระเป๋าด้วยนะครับว่าเราจะเชื่อมกระเป๋ารูปแบบไหนนะครับบางคนอาจจะสะดวกเป็น Ethereum นะครับบนเชน Ethereum หรือว่าจะเป็น Binance Smart Chain ก็ได้นะครับ ก็มีหลายขั้นตอนครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็สามารถทำตามเว็บไซต์ที่เขาแนะนำได้เลยนะครับมีทั้งวิธีการตั้งค่ากระเป๋าเงิน MetaMask นะครับก็มาทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะตั้งค่ากระเป๋าเงินในรูปแบบของ Trust Wallet ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่ยอดฮิตเหมือนกันนะครับส่วนเมนูสุดท้ายนะครับเมนูการ stake นะครับเรากดเข้ามาดูนะครับอ่าเราก็เลื่อนลงมาดูนะครับนี่ยอดรวมนะครับที่ตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมีคนมา stake ไว้นะครับก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านกว่าเหรียญนะครับหมายถึงเหรียญ เอ็ม เค นะฮะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของเหรียญ เอ็ม เค ที่ stake ไว้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราผลตอบแทนต่อปีตอนนี้นะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รางวัลทั้งหมดนะครับที่กระจายไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านกว่านะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับผู้ที่ stake ทั้งหมดตอนนี้นะครับที่ร่วมกับทาง Meme Kombat เนี่ยก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รายนะครับก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตนี่ฮะเราก็สามารถกดเชื่อมกระเป๋า wallet ตรงนี้ได้เลยนี่มีให้เลือกอย่างนี้เลยครับเราสามารถเลือกว่าจะ connect กับกระเป๋าไหนก็ได้นะครับ MetaMask ก็ได้นะครับ Wallet Connect ก็ได้หรือว่า Trust Wallet ก็ได้นะครับหรือจะว่าจะเป็นแนวของ Exchange ก็ได้นะครับพวก Coinbase เนี่ยก็สามารถนำมา Connect ได้เหมือนกันนะครับ โอ เค เอ็กซ์ ก็ได้เหมือนกันโอเคนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับส่วนวิธีการ Stake นะครับเหรียญ เอ็ม เค นะครับก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ Stake เหรียญ เอ็ม เค นะครับรับรางวัลเหรียญ Stake รายวันนะครับแล้วก็รับ เอ พี วาย นะครับให้เหรียญ เอ็ม เค เนี่ยทำงานแทนเรานะครับได้รับรายได้แบบ Passive Income นะครับส่วนขั้นตอนที่สามนะครับเป็นการ Battle กันนะครับขอให้สนุกกับการ Stake นะครับพร้อมรับ เอ พี วาย ได้นะครับในส่วนตรงนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็ขอบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าการลงทุนนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่เสมอนะครับก่อนที่เราจะลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามแต่นะครับอย่าลืมเรื่องของ เอ็ม เอ็ม นะครับหรือว่า Money Management กันด้วยนะครับเพราะการบริหารความเสี่ยงนั้นก็ยังคงเป็นหัวใจหลักในการลงทุนเสมอมานะครับสำหรับวันนี้ผมเต็นท์ Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ